เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันครับคันนี้เป็น Nissan Sunny Neo ครับ โฉมท้ายแตงโมสวยหรู VIP เลยทีเดียว รถหน้าตาหลักแสนราคาหลักหมื่นครับ เป็นตัว 1.8 ครับตัวท็อปสุดด้วยเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั้งคัน ดิสเบรก4ล้อครับ ABS มี Airbag มีครับ body เดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวแม็กขอบ 15 ยางมิชลินนะครับ นุ่มเงียบเอาไปขี่ใช้งานกันได้สบายๆ แม็กสวยยางดอกดี รถไม่เคยแก๊สครับ พร้อมใช้งานสุดๆไปเลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกกันประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สวยๆคุ้มๆครับ Sunny Neo ท้ายแตงโมครับ สวยใสวิ้งภายในก็สวยครับ เบาะหนัง ตัดแผงสวิตช์ลายไม้ครับสไตล์ VIP เลย เกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดเดิมๆบางๆ ไม่มีรอยชน สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ